ไปดิครับกอริลลา
กอริลลาเออ
เฮ้ยกลับมานี่ก่อนวิญญาณหนึ่ง
เฮ้ยวิญญาณสองจะทำอะไรวิญญาณหนึ่ง
วิญญาณหนึ่งหยุดก่อน
ไม่ได้ทำอะไร
จะพาไปที่ปลอดภัยหยุดก่อน ไม่ใช่ให้นั่งไม่ใช่ให้
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาฉันมีอาวุธ
หยุดหยุด
อย่าเข้ามาฉันมีอาวุธ
หยุดกันก่อน เอาล่ะคุณมาหาผมเดี๋ยวผมจะพาคุณไปที่ปลอดภัยเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้กันดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะ แบบนี้แล้วก็วิญญาณสองมานอนวิญญาณสองมานอน
ได้ได้
แล้ววิญญาณสองก็ต่ออีกวิญญาณสองต่ออีกต่ออีก
เออ ใช่ใช่แป๊บนึงแป๊บนึงวิญญาณหนึ่ง อ่ะ
เออ
เอ้า
เฮ้ย
เอ้ยคุณไอคิว
ขึ้นมา
คุณนายคิวนั่นแหละแล้วก็ไอคิวก็
เอ้ ยมันต้องงี้
เออ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยทำไมวิญญาณสองเป็นคนแบบนี้
เอา วิญญาณสองตกอ่ะ
วิญญาณหนึ่ง